ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับต้องบอกว่าดาวอาทิตย์ของคุณนั้นนะครับถือว่าอยู่ในจุดตำแหน่งเป็นประแล้วก็โคจรร่วมกันกับดวงดาวมากมายเต็มไปหมดนะครับเรียกได้ว่าเป็นประอยู่ในเรือนของราหูและอยู่เคียงข้างกับดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารนั่นเองทำให้ตัวของคุณเองนั้นจะมีเรื่องราวที่หลากหลายกันเลยทีเดียวครับมีทั้งเรื่องราวที่ดีๆแล้วก็มีเรื่องราวทั้งกดดันหรือความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องราวการที่ทำให้คุณเองนั้นอาจจะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นได้ก่อน เรียกได้ว่าเส้นทางของชีวิตของคุณนั้นอาจจะดูแล้วไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับสำหรับในเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องราวของความไม่แน่นอนอยู่ความไม่มั่นคงกันเกิดขึ้นได้เพราะดาวอาทิตย์เองนะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นตำแหน่งเป็นประด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนะครับพอหลังจากในช่วงของวันที่ 15 มีนาคมเรียกได้ว่าอาทิตย์ของคุณจะทำการหลุดออกมาจากเรือนของราศีกุมโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนช่วงจังหวะนี้แหละครับเรื่องราวต่างๆของคุณนั้นถือว่าค่อยๆลงตัวขึ้นถือว่าดีขึ้นถือว่าเส้นทางต่างๆของคุณนั้นเริ่มที่จะปะติดปะต่อในชีวิตได้มากกว่าเดิมถึงแม้นะครับภพเรือนตรงนี้จะเป็นภพเรือนมรณะก็ตามแต่ตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์ถือว่าอยู่ในจุดที่แข็งแรงเลยทีเดียวครับคือตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นอุจจาวิลานั่นเองหรือก่อนขึ้นไปเป็นมหาอุดณเรือนของเมษนั่นเองครับมันก็เลยส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นชีวิตของคุณจะเริ่มมีเรื่องราวของสิ่งดีๆที่ปรากฏขึ้นมาได้อีกครั้งหลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลัง ถึงแม้นะครับอาจจะมีระวังที่ต้องเตือนก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างอาจจะมีประเด็นปัญหาบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆกวนใจของคุณเกิดขึ้นได้อยู่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนั้นทุกอย่างภาพรวมยังขยับได้ดีขึ้นหลังจากวันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไปนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมตรงนี้ในช่วงตั้งแต่ 1-4 ชีวิตในด้านการงานของคุณก็ยังมีอุปสรรคยังมีประเด็นยังมีปัญหาเพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์ยังพบเจอกันกับดาวราหูแล้วก็มีดาวเรื่องอื่นๆนะครับที่วุ่นวายเต็มไปหมดมันทำให้การงานของคุณนั้นยังมีเรื่องราวที่ติดติดขัดขัดยังไม่ค่อยได้ดั่งใจกันเกิดขึ้นรอหน่อยรอหลังจาก 4 มีนาคมนะครับเมื่อดาวศุกร์ของคุณโยกย้ายได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนี่แหละครับเรื่องการงานของคุณจึงจะเริ่มขยับได้นี่แหละครับเรื่องการงานของคุณจึงจะเริ่มมีโอกาสที่ดีกันเกิดขึ้นถึงแม้ภพเรือนนี้จะเป็นภพเรือนของมรณะมันอาจจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับการงานครับหรือบางคนนะครับก็อาจจะมีการออกจากงานแต่ก็จะได้งานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมประสบความสำเร็จได้มากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปกลัวกับการเปลี่ยนแปลงเพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพามาสู่สิ่งที่ดีกว่าให้กับคุณเกิดขึ้นได้นั่นเอง ดาวศุกร์นะครับที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดตรงนี้ ถือว่าแข็งแรงมาก การแข็งแรงเป็นมหาอุดของดาวการงานของคุณตรงนี้ ถือได้ว่ามันจะช่วยทำให้การงานของคุณนั้น ใครคาดหวังความสำเร็จ การที่จะนะครับทำให้คุณเองในธุรกิจมีความสำเร็จเกิดขึ้น หรือว่าเรื่องราวที่คุณรอคอยอยู่เกี่ยวกับการเจริญก้าวหน้า เกี่ยวกับในธุรกิจการงานแล้วก็ช่วงจังหวะนี้แหละครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีกันเลยทีเดียว แต่เพียงแค่ว่าก่อนที่มันจะสำเร็จขึ้นมาได้นั้น มันอาจจะแลกมาด้วยอุปสรรคก่อนปัญหาก่อนกันเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นมรณะได้อยู่นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวพุธนั่นเอง การที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรเข้ามาสู่ในเรือนของราหู ซึ่งถือว่าเป็นเรือนของคู่ศัตรู มันก็จะทำให้การเงินของคุณนั้น มีเหตุปัจจัยเก็บไม่ค่อยได้เก็บไม่ค่อยอยู่ มีเงินเข้ามาแค่ไหนนะครับ ก็จะมีจุดของการที่จะต้องมีรอยรั่วนะครับหรือจุดที่จะมีรายจ่ายสูงกันเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้ เพราะอิทธิพลของดาวพุธเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวราหูอยู่แล้ว การที่นะครับอยู่เคียงข้างกับราหูแบบนี้อีก เท่ากับว่าจะเกิดอยู่ในจุดที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์นั่นเองทำให้การเงินของคุณนั้นมีประเด็นปัญหากันเกิดขึ้นนะครับแต่ก็นะครับข้อดีก็คือถึงแม้จะมีรายจ่ายสูง ถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะ แต่รายรับของคุณก็ยังดีอยู่นั่นเองครับหรือเรียกว่ารายรับของคุณก็ยังไม่ขาดตอน เพราะฉะนั้นราหูนะครับก็ยังช่วยเหลือในลักษณะของการได้เงินมาได้ง่าย ๆ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ไหลมาง่ายอยู่ แต่นั่นแหละครับการไหลของเขาก็จะเป็นการไหลออกง่ายด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้นะครับจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นเกี่ยวกับรายจ่ายสูงนะครับคุณก็อาจจะต้องพยายามหน่อยนะครับเกี่ยวกับการควบคุมรายจ่าย เพราะเตรียมพร้อมได้เลยว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดหวัง หรือไม่ได้นะครับวางแผนเอาไว้เกิดขึ้นได้อยู่สำหรับในเดือนนี้นั่นเอง แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับถึงจะมีความวุ่นวายด้านการเงินอยู่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณนั้น ถือได้ว่าจะดีขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะหลังจากในวันที่ 11 มีนาคม เพราะเนื่องจากว่าดาวพุธของคุณนั้นจะเลิกพักองศาในช่วงนั้น การเงินของคุณจะมีรูปแบบการเงินที่ไหลได้มากขึ้น มีรายรับได้มากขึ้นกว่าเดิม ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นนะครับก็คือเรื่องราวของดาวราหูนั่นเองครับการที่ดาวราหูของคุณนั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือว่าความรักของคุณนั้นนะครับจะมีความวุ่นวายหน่อย คือดาวราหูโดดๆมันไม่มีปัญหาหรอกครับ ถ้าดวงดาวนะครับในภพเรือนนี้ไม่ได้มีรูปแบบของการที่เรียกว่าถูกรุมเร้ากันมากมายแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่วุ่นเร้ารุมเร้ากันมากมายแบบนี้ มันก็คือสื่อถึงในลักษณะของความที่ไม่สงบ เกี่ยวกับระหว่างคุณกับคู่ครองทำให้คุณกับคู่ครองนั้น อาจจะมีประเด็นปัญหาที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน มีเรื่องราวของการขัดแย้งกัน มีเรื่องราวของการไม่ค่อยได้ดั่งใจ ทำให้คุณเองนั้นจะมีเกณฑ์การปะทะกันได้ความเห็นต่างๆไม่ค่อยลงล็อกไม่ค่อยลงรอยเพราะเนื่องจากว่า8กับ4เป็นดาวคู่ศัตรูอยู่ร่วมกันแบบนี้คำพูดคำจาระวังหน่อยเพราะมันอาจจะเกิดขึ้นนะครับในลักษณะของการเป็นปากเป็นเสียงทำให้คุณเองนั้นทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ฉะนั้นในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ดูกร่อยๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ต่างๆส่วนคนที่นะครับเรียกได้ว่าไม่มีแฟนหรือคนที่ยังโสดอยู่ก็พอที่จะมีใครหลายคนเลยแหละครับที่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยแต่มันก็จะเป็นการเข้ามาที่วุ่นวายมันก็จะเป็นการที่คุณเองนั้นจะทำให้คุณเองก็ยังไม่ปลงตัวกับใครสักทีฉะนั้นก็ดูดีๆหน่อยเพราะช่วงจังหวะนี้มันมีความวุ่นวายส่อหรือทำให้คนโสดอยู่นะครับอาจจะผิดพลาดเกี่ยวกับการคบหากับใครได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจครับเพราะไม่งั้นมันก็อาจจะผิดพลาดได้ในช่วงจังหวะที่มีดวงดาววุ่นวายแบบนี้นั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะดูเหนื่อยดูยากนิดนึงสำหรับชาวราศีสิงห์โดยภาพรวมแล้วนะครับคุณเองก็ยังสามารถที่จะฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคไปได้อยู่เรียกได้ว่ามันอาจจะมีประเด็นบ้างมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างของมันนั้นนะครับมันก็ยังมีเหตุปัจจัยในการแก้ไขได้หรือสุดท้ายมันไม่ตันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดใครนะครับพบเจอปัญหาจริงๆในเดือนนี้อย่าทุกข์อย่าท้อกับมันแล้วก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าดูแลทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความวุ่นวายอยู่แต่สุดท้ายท้ายที่สุดมันก็ยังสามารถแก้ปัญหาทุกๆอย่างลงตัวได้นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ